ตกลงเอาไงวะสองทุ่มจะเปิดไม่เปิดไฟบินยังไง
อืม
อะไรไม่มีความชัดเจนสักอย่างหนึ่ง แล้วไอ้กระตุ้นเศรษฐกิจเราเที่ยวด้วยกันมีไว้ทำไมอ่ะ
ใช่
ไม่มีความชัดเจนจะวางแผนจะจองตั๋ว จองไปสองทุ่มปิด
ครับ
หรือไฟบินกลับ
ฮะ
ไฟบินไม่มีนะฮะ ไฟบินเนี่ยมันมีหกโมงเย็น
อืม
เพราะว่ามันกลับมาถึงกรุงเทพหรือไปอยู่นู่นคุณจะเดินทางเข้าเข้าบ้านยังไงอ่ะ
อืม
มันก็ต้องเผื่อกันไปหมดอ่ะคือผมก็ไม่เข้าใจ
คือมันทำงานไม่เป็น คือคือถ้าบริหารงานแบบนี้นะผมบอกเลยถ้าเป็นถ้าเป็นธุรกิจก็เจ๊งอ่ะ
คือ เกินเยียวยาเกินเยียวยาจริงๆตรงนี้สรุปคือคุณไม่รู้ชะตากรรมนะว่าประเทศไทยจะเป็นยังไง
อ่า ครับ
หนึ่งอาทิตย์ข้างหน้าหนึ่งวันข้างหน้าไม่รู้นะว่าจะมีพรกฉุกเฉินหรือเปล่าหรือไม่มีคาดการณ์อะไรไม่ได้เลย
ครับ ปิด
ไอ้ไอ้ที่มันตลกก็คือเคอร์ฟิวเนี่ยเบื่อมากเลย
คาดการณ์ไม่ได้
พรุ่งนี้วันอะไรแล้วป่ะวันหยุด
ฮะ
อืม
พรุ่งนี้ให้เป็นวันหยุดพิเศษวันมหิดล
วันหยุด
อืม
เออทั้งเพื่อแบบรำลึกถึง คล้ายๆกับว่ารำลึกถึง
ก็
เออ
ฉีดวัคซีนถวายเป็นพระราชกุศล
สบายที่วัคซีนเป็นเป็นพระราชกุศลด้วยแล้วก็คือแบบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหลายด้วยอะไรต่างๆเนี้ย
อีเวนต์
อยู่สามวัน เขาอยากให้คนไปเที่ยว
ใช่เขากระตุ้นอยู่เขาอยากให้คนไปเที่ยว
เขาอยากให้คนไปเที่ยว
เที่ยวอะไ
ไปเที่ยว
เอาอย่างนี้
ร
ไหนอะ
อันนี้พี่ผมไป
เคอร์ฟิวก็ยังอยู่
พี่ผมไปหัวหินมาอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหม เราเนี่ยก็กะว่าเราจะไปเที่ยวตลาดนู่นตลาดนี้สสองทุ่มเนี่ยแม่งปิด
ปิดปิดปิด
คือ
โรงแรมเนี่ยจะสั่งข้าวร้านอาหารก็ปิด
ปิด
มันประหลาดอ่ะมันบ้องอ่ะคือ คุณไหนคือเคอร์ฟิวนี่มันไม่จำเป็นแล้ว คือคุณอาจจะยังคงพรกฉุกเฉินอะไรอยู่ก็คงไปในบางเรื่องนะ เอ่อควบคุมในบางเรื่องแต่แต่เคอร์ฟิวมันไม่จำเป็นแล้ว เลิกเหอะ
เซเว่นยังต้องปิดเลย
เลิกสักคืนนี้เลย เชื่อ คืออย่างเงี้ย
ไม่ ไม่รู้เขากลัวกลางคืนอ่ะ เขาเป็นคนกลัวความมืดอ่ะ
ทั้งนั้นก็เคอร์ฟิวเฉพาะดินแดงก็ได้อะ
โควิดมันเป็นแวมไพร์
เออคือคือหนึ่งคนก็ไม่ได้ออกจากบ้านดึกนะสามสี่ทุ่มอย่างน้อยสี่ห้าทุ่มเขากลับบ้านนอนกันหมดแล้ว
แล้วไม่ไม่แล้วจริงๆมันเป็นเคอร์ฟิวทิพย์นะ
มันไม่มีแออัดอะไรเลยใช่จริงๆมันไม่ได้แต่มันผิดอ่ะ
มันทิพย์นะ
มันทิปในเหล่าคนประชาชนแต่ร้านค้ามันปิดจริง
แต่มันบังคับร้านค้าไง ร้านค้ามันปิดจริงไง
มันทิพย์ไงผม คือ ผมก็คือเคอร์ฟิวปีนี้มันเทียบกับเคอร์ฟิวปีที่แล้วมันต่างกันผมอยู่ในซอยผมก็ไม่ได้อะไรเราก็ไม่ได้มีธุระจะออกไปไหนแต่ผมก็มอเตอร์ไซค์ก็ยังวิ่งอยู่
โอ้โห
เพราะคนเขาไม่เชื่อแล้วไงฮะ
สี่ห้าทุ่ม เอาเดี๋ยวสี่ทุ่มยังมี
เพียบ
มาส่งอาหารอีก
มี
แก๊ปเขาก็ยังส่งอาหารได้ไงมันมีใบอนุญาตมีอะไรพวกนี้
เฮ้ย
ยัง
จริงๆเหรอ
ยังมีคนอยู่จริงๆยังมีคนขายของกันอยู่หลังสามทุ่มนะ
อะไร
เฮ้ย
มี
โอ้
อะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนนี่คือ
แต่ว่าคือ คือมันมีจุดประสงค์คืออะไรเคอร์ฟิวเนี่ยมันเหมือนกับรังแกร้านค้า
เออ
คือคุณ
มันทำเพื่ออะไร
คุณเดินห้างเนี่ยนะ หกโมงครึ่งเนี่ยถ้าบุฟเฟ่เนี่ยนะฮะหกโมงเขาปิดแล้ว
ครับ ครับ
ปิดรับคนแล้ว เพราะว่าเขาต้อง เผื่อลูกน้องเขากลับถึงบ้านตอนสามทุ่ม
ใช่
แล้วเปิดทำไมวะห้างอ่ะ
ทุกคนต้องรีบไปกิน
คือคุณจะเปิดไม่เปิดเนี่ยนะไอ้จะเปิดรับนักท่องเที่ยวหรือไม่เปิดเนี่ยนะ จริงๆก็คือแบบมันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้ก็คือแบบคนมันก็เดินทางแล้ว คนมันไปทั่วประเทศกันหมดแล้ว
อืม
มันมีด่านที่ไหนห้ามถามจริง
คือคือคืออย่างสอง
เพียงแต่มันติดเคอร์ฟิว
ใช่แต่ว่าสองทุ่มเนี่ยมันปิดเนี่ยนะฮะมันทำให้คนไม่ไปท่องเที่ยวก็มี
อืม จริง
เพราะว่ามันไม่มีกิจกรรมอะไร
อืม ครับ
มันให้แต่อยู่ในห้องโรงแรมไปกักตัวเปลี่ยนที่กักตัวทำไมมันก็กักตัวอยู่กับบ้านก็เหมือนกันน่ะที่เที่ยวมันไม่มี
ใช่ ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นมันเปิดเถอะมันไม่มีประโยชน์ที่จะปิดอ่ะปิดเพื่ออะไรเนี่ยมันต้องหาคำตอบถ้าเกิดคุณอยากจะบอกว่าเพราะว่าสถานบันเทิงมันมีกิจการภาคกลางคืนอยู่
อย่าง อืม
มันก็ไม่ได้ให้เปิดสถานบันเทิง
คุณก็ ควบคุมสถานบันเทิงแค่นั้น
อืมอย่างร้านอาหารที่ผมไปเนี่ยเขาบอกเลย last order ทุ่มครึ่งนะคะแล้วระหว่างทางที่ผมกลับเนี่ยมันมีลูกค้าเข้ามาเขาบอกว่าขออนุญาตจริงๆเพราะว่ามันมีเคอร์ฟิว ไปถึงโรงแรมเนี่ยห้องอาหารโรงแรมปิดหมดเขาบอกว่าทำได้อย่างเดียวคือว่าเขาจะส่งที่หน้าห้อง อันนี้เขายังอวยรุ่มอรวยนะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าไอ้ระบบเศรษฐกิจเนี่ยตรงเนี้ยมันจะขัดคนมันจะไม่มันจะเดือดร้อน แล้วเพื่อนผมเนี่ยเขาทำธุรกิจด้านการท่องเที่ยวเขาก็ตั้งคำถามแบบเนี้ยว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณจะเปิดเมืองเนี่ยคุณจะเปิดเมื่อไหร่ คือวันหนึ่งคุณบอกว่าเดือนกันยาอีกวันหนึ่งคุณตุลาอีกวันหนึ่งพฤศจิกาเพราะว่าประเด็นคืออย่างนี้เขาต้องทำ marketing ให้กับบริษัทเมืองนอกเพื่อที่จะดิวลูกเอ่อนักท่องเที่ยวเข้ามา
คือมันมีปัญหาทุกบริษัทแหละ
อ่าใช่
คือมันทำยังไงว่าเปิดเมืองปุ๊บเนี่ย
มุมไหนก็แล้วแต่
แต่
โอ๊ยฝรั่งรอจองคิว
ใช่ point มันคือตรงนี้อ่า
จะมาเอออะไรเงี้ย ใครเขาทำงั้น
point คือตรงนี้เขาบอกว่าเขาไม่เขา
เขาต้องวางแผนล่วงหน้ากันหมด
เขาจะเอายังไงคือช่วยชัดเจนหน่อยเขาจะได้วางแผนได้ถูกต้อง แล้วก็กำหนดวันกำหนดโปรโมชั่นกำหนดอะไรก็แล้วแต่ แต่อย่างเงี้ยคุณจะเปิดเมืองไหนเนี่ยคุณก็ยังไม่ชัวร์เลยคุณบอกคุณเปิดหมดเนี่ยมันจะมีพื้นที่แดงเข้มอีก
คือไอ้ไทยไอ้
แล้วเคอร์ฟิวอีก
เราเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะเฟสสามเนี่ยนะเขาจะเริ่มวันที่ยี่สิบสี่กันยาคือพรุ่งนี้เนี่ยลงทะเบียนแล้วจะเริ่มมีผลหนึ่งตุลา
ครับ
เฮ้ยตกลงเอาไงวะสองทุ่มจะเปิดไม่เปิดไฟบินยังไง
อืม
อะไรไม่มีความชัดเจนสักอย่างหนึ่ง แล้วไอ้กระตุ้นเศรษฐกิจเราเที่ยวด้วยกันมีไว้ทำไมอ่ะ
ใช่
ไม่มีความชัดเจนจะวางแผนจะจองตั๋ว จองไปสองทุ่มปิด
ครับ
หรือไฟบินกลับ
ฮะ
ไฟบินไม่มีนะฮะ ไฟบินเนี่ยมันมีหกโมงเย็น
อืม
เพราะว่ามันกลับมาถึงกรุงเทพหรือไปอยู่นู่นคุณจะเดินทางเข้าเข้าบ้านยังไงอ่ะ
อืม
มันก็ต้องเผื่อกันไปหมดอ่ะคือผมก็ไม่เข้าใจ
คือมันทำงานไม่เป็น คือคือถ้าบริหารงานแบบนี้นะผมบอกเลยถ้าเป็นถ้าเป็นธุรกิจก็เจ๊งอ่ะ
คือ เกินเยียวยาเกินเยียวยาจริง
อ่าคือคือพี่พี่ถึกพี่ชวัฒน์เมื่อวาน
ๆแล้วมันคือมันไม่เห็นเหตุผลที่จะเคอร์ฟิวอ่ะ
ครับเมื่อวานนี้เราได้เห็นข่าวว่ามันมีอย่างเช่น เอส ซี บี ที่จับมือกับทางด้านของ เอ ไอ เอส จับมือกับนู่นหนึ่งอันนี้คือบริษัทใหญ่ๆเหล่านี้เข้าไปของเขาได้ที่ที่ผมจะพูดเนี่ยนะแต่ไอ้บริษัทเล็กๆเนี่ยบริษัทประชาชน เอส เอ็ม อี เนี่ยพอเจอนโยบายอย่างเงี้ยเขาไม่สามารถเอาตัวเขารอดได้ แล้วเพราะฉะนั้นมันต้องทำงานกันช่วยช่วยทำงานกันหน่อยนะฮะ